ไอ้หนูนุ้ย วันนี้กูจะมีคำถามมาถามมึง เป็นคำถามง่ายๆ
คำถามอะไรเท่ง ถามมาเลย สบายสบายอยู่แล้วกูกว่าป้า ถามมาเลย ถามมาเลย
กูอยากจะถามว่า งูตกถังขยะฉกอะไร
อะไรนะ
กูอยากจะถามว่า งูตกถังขยะฉกอะไร
ฉกหนู ผิด ฉกแมงสาบ ผิด แล้วงูตกถังขยะฉกอะไร
งูตกถังขยะก็คือฉกกาปลอก แหม กวนตีน คำถามที่สอง กูอยากจะถามว่า มีคนขึ้นรถไฟ 200 คน กูอยากจะถามว่า คนไหนเป็นคนอีสาน
แล้วกูทำพรือรู้ว่าคนไหนคนอีสาน กูไม่ใช่นั่งกัน คนที่ 1 ผิด คนที่ 2 ผิด แล้วคนไหนเป็นคนอีสาน
คนที่ 101 แหละเป็นคนอีสาน
แล้วไหนเป็นคนอีสานพรือ
เพราะว่าคนร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดว่าอยู่อีสาน
แหม กวนตีนเล่า
คำถามต่อไป กูอยากจะถามว่า ปลาอะไรใหญ่ที่สุดในโลก
ปลาอะไรใหญ่ที่สุดในโลก กูทายว่าปลาฉลาม ผิด และปลาอะไรใหญ่ที่สุดในโลก
ปลาที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คือ ปลาวาฬ
เออ ใหญ่จริง เออ
คำถามต่อไป กูอยากจะถามว่า ปลาอะไรเอ่ย ใหญ่หวาปลาวาฬ
ปลาอะไรใหญ่หวาปลาวาฬ ปลาอะไรวะ ปลาวาฬตัวใหญ่ ผิด และปลาอะไรใหญ่หวาปลาวาฬ
ปลาที่ใหญ่หวาปลาวาฬก็คือ ปลาฉลาม
แหม กวนตีนเล่า
ฮ่าฮ่า แพ้ตายโหงเลยมึง แพ้ตายโหงเลย
กันนั้นกูถามมั่งนะ
เออ ถามมา
กูอยากจะถามว่า ดินอะไรอยู่บนหวัน
ดินอะไรอยู่บนหวัน ดินสอ
ผิด
ดินสอพอง
ผิด
แล้วดินอะไรอยู่บนหวัน
ดินปลาห่อแหละอยู่บนหวัน
ไอ้ไรเล่าดินปลาห่อ
เออ ดินปลาห่ออยู่บนหวัน คำถามสุดท้าย กูอยากจะถามว่า รถอะไรไม่มีล้อ
รถอะไรไม่มีล้อ รถตู้ถอดล้อ
ผิด รถอะไรไม่มีล้อ รสดีละเท่ง ไม่มีล้อ ต้มผัดแกงทอด หอมอร่อยในพริบตา มามีโปโกะ ไป